กูบอกว่าอย่าเลื่อย
เชฟ
อย่าเลื่อย
อันนี้ที่
กูบอกใช่ไหมว่ามึงอย่าเลื่อยหัน หันอีกหันหน้าเข้าหากล้องหน่อย
ครับผมหมอ
หัน ไอ้เหี้ยคนดูรอมึงอยู่
โอเคโอเค สวัสดีครับยินดีด้วย
สวัสดีครับอยู่กับรายการทำมาหาแดกนะครับรายการเพื่อคนดูทุกคนในช่อง Buffet Channel นะครับอยู่กับผมชินโรจำจอนะครับ
ใช่ครับ และผมดำเนินรายการโดยสมัครนะครับวันนี้นะครับเราจะทำเมนูขนมควยลิง
อืม
ผมพูดว่าเควลิงเควเคว เควลิง
เคดิงอะไรมึงก็พูดให้มันถูกเลยคือตามหลักมาแล้วอ่ะมันไม่ใช่คำหยาบอ่ะไอ้ไอ้ไอ้นี่คือแบบเบอร์นะ
ครับ อ่ามัน มันคือชื่อ
คือถ้าเกิดถ้าเกิด YouTube คิดว่ามันคือคำหยาบก็ติดเหลืองไปเลย
อ่านี่
เออติดแดงไปเลยแต่ว่าไอ้นี้มันมีของจริง
เอาจริง ใช่ใช่ผมพูดแบบว่าพูดแบบจริงๆแบบซื่อสัตย์มันคือขนมควยลิง
ใช่
คือมันไม่เกี่ยวกับลิงแบบว่าไม่ได้มาจากลิงขนาดนั้นไม่ได้สับลิงมากิน
อ่ะ อืม
แต่มันคือขนมที่เขาไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแล้วเขาทำทำอยู่ลิงมันมาแย่งเขาเลยตั้งชื่อว่าขนมควยลิงจริงๆไม่เชื่อถามเจ้าของจังหวัดได้เลย
จริงเหรอ ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เรามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับขนมควยลิงที่เราจะใช้เรามีแป้งข้าวเหนียวนี่แป้งข้าวเหนียวนะครับ
แป้งข้าวเหนียว
มันนึ่งสุกอ่านี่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 
มันม่วง
มันม่วงเราใช้มันนึ่งที่สุกแล้วมะพร้าวน้ำตาลสำหรับโรยอ๋อนี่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 
นี่ไหมเนี่ย น้ำตาลสำหรับโรยเกลือนี่เกลือเราเตรียมมาแล้วอันนี้คืออะไรวะ
คือมันมีหกอย่างใช่ไหม อันนี้งา
งาปะ
มันมีหกอย่างที่ที่เขียนในเนี้ยหนึ่งแป้งข้าวเหนียวสองมันม่วงสาม
อืม หนึ่งสอง
น้ำมะพร้าวน้ำตาลสำหรับโรย
อืมนี่น้ำตาลสำหรับโรย
แล้วก็ข้อหกเป็นเกลือ
เกลือ
ข้อห้าเนี่ยไอชินเลือกที่จะข้ามไม่อ่านเพราะมันแปลกๆใช่ไหมมึงข้ามไม่อ่านเพราะแปลกๆใช่ไหมมึงข้ามไปเกลือเลย
นี่เกลือ ใช่กูกู กูก็รอมึงว่าให้มึงอ่านหน่อยเพราะแบบกูก็สายตาสั้นไง
<laughs> ไม่มั่นใจเหรอ
ก็บอก อ่ะเดี๋ยวผมอ่านที่แบบผมเข้าใจให้นะอ่าน
อ่า อ่านมา
มะพร้าวทึนทึกมันคือนี่เหรอมะพร้าวทึนทึก
ทึกแปลว่าอะไรรู้ไหม
แล้วมันคืออะไรคือจริงๆแล้วมันคือเขา
มันคืออะไร
เขาเรียกว่ามะพร้าวอ่อนหรือมะพร้าวแห้ง
แก่
มะพร้าวแก่เหรอ
แบบอุ้ยเป็นคนแก่ทึกๆเลยนะ
อ๋อทึนทึกมาผมจะใช้แป้งข้าวเหนียวก่อนเลย
ยาวตรงนั้นมันเล่นสถิติที่ไปเหยียบ
ไหวไหมไหวไหม
หน้ากูไอ้เหี้ย
มาเริ่มแรกเราจะใส่แป้งข้าวเหนียวสองร้อยกรัม
แกงกันเหนียวมาหนึ่งครับเท่ากับสองร้อยยี่สิบกรัม
อ่า
ครึ่งครับเท่ากับเท่าไหร่ครับคืนครูไปยังนะครับคืนครูไปยัง
ไม่ มึงก็เอาหนึ่ง
กดติ๊กติ๊กก่อน
มันหนึ่งทับสามใช่ไหม
ไม่หนึ่งทับสองอันนี้หนึ่งทับสองแล้ว
หนึ่งทับสองก็ใส่สองรอบก็จะได้หนึ่งครับพอดี
อ่าสองรอบ สองรอบเท่ากับหนึ่งครับแสดงว่า
ไม่ต้องคำนวณ
มันเกินไอ้เหี้ยมันสองร้อยยี่สิบ
เออใช้ครับหนึ่งไปเลยเพราะเดี๋ยวแป้งอ่ะเวลาเราต้มไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆหายไป
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ครึ่งครับ
ครึ่งครับ
อีกนิดหนึ่ง
<laughs> มันยังใส่ไม่เต็มไอ้นี่เลย
มันไม่ มันได้ที่ไหนล่ะไอ้เหี้ยมึงดูสิเห็นไหมอ่ะเต็มละ
อ่ะ โอเค
อันนี้เกิน
อ่ะเกินใส่ถุงจะได้คืนร้านใส่ไม่ได้
ฮะถ้าคุณใส่ได้ทำไงนั่นแน่
อาจะแข่งไม่ใช่เผื่อไว้ก่อนเผื่อว่าเราต้องใส่เพิ่ม
โอเคเข้าใจ
ตอนที่เราทำ
อ่ะต่อเลย
ต่อมาครับเราจะใช้มะม่วงนึ่งสุกหนึ่งร้อยกรัม
มะม่วงนึ่งสุก
เฮ้ยมันม่วง
มันม่วงว่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูว่าไอ้เหี้ยมีมะม่วงด้วยเหรอวะ
<laughs> มะมันม่วง
มันม่วงนึ่งสุกหนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัมมันเท่าไหร่
อ่ะใช่ครับ <laughs> นี่ โอ้ยอันนี้เป็นโลอันนี้เป็นโลอันนี้หนักหนักเป็นโลเอาออกเอาออกเลยอันนี้ไม่ได้ใช้ละ
โอ้ยหนักๆเลยนะอันนี้หนักหนักมากเพราะ อ่ะอันนี้ก็หนึ่ง
ยาเออเอาไอ้
มาทำเป็นยายายาไอ้เหี้ยตอนที่มึงทำอะไอ้เหี้ยไม่ด่าตัวเองอะ
กูไม่ได้ตั้งใจ
ประมาณนี้แหละกูว่าประมาณนี้แหละ
โอเค หนึ่งร้อยกรัมหมออันนี้อันนี้ไม่น่าถึงชิ้นอันนี้น่าจะยี่สิบสามสิบกรัม
เอา ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ่ะเพิ่มอีก
ใช่ใช่มามาใส่มาลูกพี่
อ่ะสองเลย
แม่งโยนอีกแล้วอีกอันนึง
จริงเหี้ยนี่อร่อยมากเลยมันม่วง
แต่ต้องเป็นของญี่ปุ่นนะ
อืม อร่อยปะ
โอ้อร่อยอร่อย
โอ้ยเหี้ยหน้าทิ่ม
กินแล้วรู้เลย
step ที่สามเออ step หนึ่งก่อน
ค่อยๆผสมน้ำมะพร้าวลงไปในแป้งนวดให้ส่วนผสมเข้ากันดี
ไม่ยากนี่หว่าเอาจริงแม่งไม่ยากเลย
ไม่ยากไม่ยาก
ดูจากวัตถุดิบแล้วเทปที่ยากที่สุดสำหรับกูนะ
นั่นคือ
ทำหมูหันน่ะไอ้เหี้ยยากสุดละ แม่งไม่น่าทำเลย
<laughs> มันไม่กรอบเราไม่มีแบบแส
น่าจะไปครัวลุงลงจบแล้วถ้าเกิดรู้จากครัวลุงลงนะ
จริงจริงจริงมีผลจะคนหรือให้กูคน
มือมีมือไหมมีถุงมือปะ
มีมือไม่เป็นไร
ไอ้มือสกปรกมึงอะก็คนให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชมไม่ยากรู้สึกว่ามันจะรสชาติคล้ายๆกับพวกแบบไอ้
มันจะเหมือนในนี่
ไอ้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  อันนี้บอกว่าไข่นกกระทาป่ะ
ชินชินมึงนึกภาพขนมควยลิงมันเป็นไง
ไข่นกกระทา โอ้ยลิงก็ก็มีด้ามแล้วมีไข่สองลูก
<laughs> ไม่ใช่ขนมควยลิงมันจะนิ่มๆมันจะแบบออก
เออ มึงเคยกินฮะแต่ไม่เคยกิน
ไม่เคยกูดูจากรูปกูรู้สึกมันนิ่ม
อ๋อเฮียมันต้องชุบกับงานี่หว่า
ไม่ใช่ขนมควยลิงมึงเคยกินขนมแป้งไหมที่มันคลุกกับน้ำตาลแล้วก็งาเยอะๆอ่ะ
เคย
เออนั่นคือขนมอะไร
ขนมอะไร
นั่นคือขนมอะไร กูว่าไม่ใช่
พูดไม่ใช่ กูคล้ายๆเนี่ยขวดซองอะ
นิ่มอยู่ไม่พอไม่พอใส่น้ำมะพร้าวเพิ่มน้ำมะพร้าวสองร้อยมิลลิลิตร
ฟูข้างใน ได้ไหม อ๋อ
อ่ะขยำไป
เออ
เออหยิบมาให้หน่อยขอบคุณครับอันนี้แหละที่อยากได้เลยปั้นแป้งที่เราผสมเนี่ยให้เป็นเส้นขนาดพอดีตั้งน้ำให้เดือดแล้วลงต้มลงจนสุกเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ
บีบจังเลย ก็คือทำให้ละเอียดจัดเลยอะ
ใช่ครับพี่พี่ปั้นมาเลยผมต้องต้มน้ำรอไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียเวลาตรงไอ้นี่
ตรงไหน หอมจัดเลยตอนเนี้ย มึงแค่เปิดขวดแล้วก็ลินเข้าไปก็จบแล้วไอ้เบื้อก
โซจูบอมเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับคุณผู้ชม
อือหือ เหมือนเหมือนกูเริ่มใหม่อ่ะ มึงใส่แป้งมาเหมือนกูเริ่มใหม่มึงใส่น้ำเพิ่มเลย
นิดนึงนิดนึงเฮ้ยขยับไปก่อนขยับไปก่อนทำให้มันเป็นเส้น
มันฝืดมากเว้ยเพื่อนใส่น้ำนิดนึง
ปึ๊บปึ๊บ
ไปให้ใส่ไม่ได้ดื่ม รสชาติไงวะพอ
ไม่ไม่ไม่พอ มัน texture มันจะเป็นเหมือนดินน้ำมันอะ น้องน้องบอกว่าให้ต้องเพิ่มมันม่วงเข้าไป
ทำเป็นเหรอทำเป็นเหรอ มานี่มาหน้ามายืนตรงนี้ครับเรียนเชิญ ตอนนี้ชินเปลี่ยนร่างชิน
ก็อยู่นี่ไงไอ้มาก ไม่หนูชื่อชินไงเป็นพี่ชินอยู่
อ่าโอเคโอเค
พี่ชินนวดดีขึ้นนะ
เออเก่งขึ้นนะชินนะ
เก่งขึ้นเก่งขึ้น
เอาจริงถ้าเป็น
ไม่ใช่เก่งขึ้นเก่งอยู่แล้ว
อ๋อเก่งอยู่แล้วอันนี้คือมาจากจันทบุรีเลยป่ะนี่เราเอาตัวแม่ค้ามาเลยนะครับ
ไม่อ่ะ หนูบินมาจากปารีสแล้วก็ไปโตที่จันทร์
อ๋อ อ๋อ
พาเมียไปด้วยเหรอ
เฮ้ยเอาเอาให้คนดูดูหน่อยครับนี่นี่
ปลาปลาเลยไหมจะได้เห็นชัด
เดี๋ยวพอพอเดี๋ยวไม่ได้แดก
ไม่ไม่ มันต้องทำงี้เออหยิบแป้งมานะทำงี้ ไอชินเอาสายไหมมา
เฮ้ยกูกลัว ไอ้ที่มันทำนานมากเลยนะ
ทำนานทำนาน
แต่ว่าที่กูทำอ่ะมัน
มึงยังไม่ได้เท่าเขาเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยหนูว่ามันเป็นแล้วนะ
ไม่เป็น
เอ้ยแบบนี้เลยที่เคยเห็นที่ที่บ้านอะ
ไม่ของของพี่ไม่ได้เหี่ยวอย่างนี้
ของลิง
ของไม่ของของที่พี่เห็นไม่ได้เหี่ยวขนาดนี้
อ๋อ ไม่
เขาตามผู้บางแสน
หนูหนูขอถามอย่างหนึ่งพี่ไม่ปั้นเหรอ
เออช่วยหน่อยวะชินกูปั้นจนแบบ
พี่ พี่ชอบคุยกับคน
อันนี้ได้ไหม
ไม่ได้
อุ้ยเหมือนเลยอันนี้เหมือน
เหมือนเนี่ยตรงนี้คุณผู้ชม
เหมือน
หนูว่าเราลองแปลงจากขนมควยลิงเป็นแบบอื่นดีไหม
ทางบ้าน request มารูปสัตว์ชิน
กูได้ละ
ลูกส้มลูกส้ม
เอานี่ไง หนอนดิน
ของดีประจำจันทบุรีมีใครบ้าง
หนูไง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หนูไม่ใช่อย่างนั้นสิของกิน
หนูก็กินได้
โอ้โห เราต้องทำอะไรต่อครับ
อ่ะทำอะไรต่อ
ต้มก่อน
อันนี้มะพร้าวคือใส่ตอนไหน
ตอนสุดท้ายอ่ะ
เอาเคลือบทับไปเป็นท็อปปิ้งเหรอ
นี่หนูเขียนให้ครบเลยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวน้ำ
โอเคโอเคโอเค
โอเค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 
เดือด
โอเคโอเค
โอเคถูกต้องก็ถูกต้องแหละพี่ก็แค่อ่านไปปุ๊บพี่ก็ได้ไม่ต้องถาม
อ่ะ
โอเคโอเค
เอาจริงพี่สามารถ
แล้วก็
อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็อ๋ออย่างนี้ได้เลย
อ่ะได้เลยทีนี้ทีนี้ทีนี้อ่ะพี่ชินปั้นทรงมาแล้ว
อ่ะได้เลย เป็นแบบทรงแอมเบลของผมเป็นทรงแบบ
ว่าอันนี้เป็นหูฟัง
หูฟังแบบว่าให้ให้เข้ายุคแบบ
เจนเก่าๆหน่อยมีสาย
วาย ทู เค
วาย ทู เค
ใส่หูฟังนู่นนี่นั่นนี่ฮะในนี้ก็แบบเป็นหู
อ่าสเบล อ่าหูหูอันนี้เป็นสายแต่ว่าสายเราทำยาวไม่ได้มันขาด
หู งู หืม งวงช้าง
งวงเอ้ยช้าง
นี่คือช้างเราใส่หูฟัง
เป็นเหมือนควานช้าง
ใช่
อ่าอ่า
ซึ่งตอนแรกจะทำขนมควยลิงไม่เอาผมว่ามัน
อยากทำเป็นขนมควยช้าง
ควยช้างที่อะไร
เป็นขนมช้าง
ขนมหัวช้าง
ขนมหัวช้าง
ขนมหัวช้างอะไรนี่
ครับโอเคเดี๋ยวเราจะต้มเลยน้ำเดือดแล้ว
อันนี้ได้เลยนะหยอด
ได้เลยพี่
ได้เลยค่ะ
ลงไปได้เลย
อันนี้น่าจะลงเลยครับเพราะว่าชิ้นใหญ่มาก พี่โยนน่ะ
ผมก็ต้องโยนดิ
ค่อยๆใส่สิ
นี่ไหม
ผมก็ต้องกลัว
อันนี้ไหม
วิธีการดูว่ามันจะสุกตอนไหนเนี่ยดูไง
แค่ลอยจากผืนน้ำขึ้นมาไม่ใช่ลอยขึ้นไป อ่ะนี่มันลอยขึ้นมาแสดงว่าสุกแล้ว
จริงเหรอเร็วมากอะนะแต่มันลอยแล้วอะ
มันลอยเพราะว่ามันผุดหรือเปล่า
อ๋อคือมันบุ๋งบุ๋งแล้วมันดันขึ้นมาอากาศดันขึ้นมา
สวยแล้วไม่ได้ดูมาก
<laughs> โอเค
อ่าหนูว่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องใช้ความรู้สึก
รอแต่ใช้ความรู้สึกเอาไปนว่าเดี๋ยวกูดูให้
นี่มันเกลือ เดี๋ยวก่อน อันนี้มันเกลือ
อ่าก็ลองจิ้มไงแล้วก็จิ้มนี่ใช่ไหมแล้วก็มะพร้าวโอเคอ่ามีมะพร้าวมีเกลือมีน้ำตาล อร่อย
มึงใส่น้ำตาลกี่ช้อน
ครับ
เต็มเต็มอ่ะ
แล้วใส่เกลือเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่ง
อ๋อครึ่งหนึ่งของอาหารเหรอ
ครึ่งหนึ่งของถ้วย
ไอ้สัตว์
<laughs> เค็มเหรอ
อร่อยแล้วนะแต่ว่ามึงใส่น้ำตาลเยอะเกินเอ้ยใส่น้ำ
ใส่เกลือเยอะเกินโอเคอันนี้จะได้ลดลง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ได้ละ
ตักเลย
ตักใส่ในนี้ดิ
นี่นี่ตักใส่นี่ก่อนกรองไป
ประมาณนี้อะรอเสด็จน้ำมัน อะไร
ใส่ไปตอนไหนน้ำมันอะ ใส่น้ำมันไปตอนไหน
กูพูดผิดได้ไหมล่ะ
<laughs> โอเคโอเค
รอมันเสด็จน้ำเปล่า
ช็อตเลยเหรอ
หนูช็อตเลย เอาเกลือใส่มะพร้าวค่ะ
เอาเกลือใส่มะพร้าวไอ้เบือก
เล็กน้อยนะ
โอเค ยังไม่หลดสักเลยยังไม่หย่นสักยังไม่หย่น
น้ำตาลนะ
ยังไม่หล่น
ยังไม่หย่น
ยังไม่
จดไว้นะจดไว้จดไว้
มันยังไม่หล่นลงไปสักเม็ดเลย
เออโอเคโหเฮียต้องกั้นใจฟังอะ
อ่าโอเ
ประมาณนี้
อ๋อโอเคน้ำตาลไว้เยอะได้
ค
งา
งานเยอะป่ะ อุ้ยเฮ้ยอีก
แกงใส่ปะเนี่ย
มึงลูกค้าเขาไม่ชอบงามึงก็
ไอ้เหี้ยแม่ค้าชอบ
ไอ้หลักไม่ชอบกินงาหรือเปล่า
เออ ใส่น้ำตาลไป
แล้วที่สมัครไม่เหลืองาไว้ใส่น้ำตาลเลยอะ
เอ้ามันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้รวมกันหมดเหรอ
คลุกไปเลย
นี่ครับน้ำตาล คลุกกับงาอ๋อเอ้ยต้องใส่นี่ป่ะ
ไม่ต้องใส่ค่ะ
ทำไมไม่เอางาใส่ในน้ำตาลในถ้วยน้ำตาล
นึกไม่ทัน แต่สุดท้ายแล้วมันก็คลุกมาที่เดียวกัน
ถูกต้องมันอยู่ปลายทางมันเหมือนกัน
มันมันคล้ายๆกันแหละ
ทุกคนต่อให้สมการอะสมการคำตอบถูกแต่ระหว่างทางผมอาจจะผิด
แล้วก็ผสมกับ
เดี๋ยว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 กูยังไม่ได้คลุกเลย
ไม่มีอะไรสกปรกไปกว่านี้แล้วแหละ
กูล้างมือแล้ว
พร้อมผสมควยลิงต้องดูก่อนนะว่าแบบสมมติแบบผมควักโอ้ยมีรูนะ
มีรูมีรูถ้าความปุ๊บฮุกเลยอ่ะ
มีรูนะ อ่าผมเอานิ้วอุดรูก่อน
ไป อย่างนี้ชิน ชินอย่างนี้ถ้าเหมือนเครื่องซักผ้าฝาหน้าก็ได้
ได้
ทำทำสวยๆนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็จิ้มน้ำตาล
เป็นไง
อืม
ชิมหน่อยเชฟ กูเหมือนเราเคยกินนะแต่กูไม่เคยกินเละขนาดนี้มาก่อน
อืมอืม แม่จะเละไปต้มนานไปหน่อยแต่อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยจัด
โอเคครับ
เรียบร้อยนะครับสำหรับขนมควยลิงครับ
เด้อนี่ดูอันนี้โอเค
เอ้ยบ้าบ้าบ้า ขนมควยลิงนะครับ
ครับ อันนี้คืออันที่เราทำเสร็จแล้วส่วนอันนี้เป็นการทดลองเฉยๆ
การทดลองเรามันจะมันจะแย่ๆหน่อยนึง
ไม่แย่ไม่แย่คือมันเขาเรียกว่าแอปอ่อง
แอปอ่อง
คือห่อหมกหมกห่อหมกสมองหมูอ่ะอ่ะลอง
ก็คืออันแรกก็คือความความผิดพลาด
ครับ
ความผิดพลาดวันนี้ทำให้เกิดความสำเร็จวันนี้
นี่นี่อันนี้เราไม่ได้ทำ
นี่ เราไม่ได้ทำน้องทำให้
ครับผมเราจะลองชิม
นะ
ที่เราปรุงแล้วเราทำจริงๆง่ายมาก
ไม่ยากไม่ยาก คือเอาจริงๆแล้วคือแค่จิ้มแล้วก็กินแต่ว่า
เออแต่ฝั่งนี้เขาบอกว่ามะพร้าวอ่ะตอนคลุกยังไม่ได้คลุกเกลือ
เอาเหรอ
ใช่มัน
ฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้เราคลุกไปแล้วตอนแรกอันนี้เราต้องคลุกเกลือก่อน
โอเค ได้
แล้วค่อยมาจิ้มกับน้ำตาลคือมันไม่ได้คลุกน้ำตาลไปเลยนะมันต้องมาจิ้มกับน้ำตาลอีกทีหนึ่ง
ก็คือต้องโรยโรยเกลืออีกรอบนึง
ใช่ครับเชิญเลยจานนี้นะ
เชิญ เชิญโรยเกลือหน่อย
เลยเลยโรยเกลือ
เลยเกลือ
จะไปดอกใหญ่ๆชินเชฟ
อืม อย่าห้ามกูดิไอ้เหี้ย
เอออ๋อมันเป็นท่าอย่างนี้
นี่
ถ้ากูทำอ่ะ คนกินเขาอ่ะอันนี้รังแคด้วยไหมอ่ะหรือว่า
มันผสมกันไง
อย่าเยอะอย่าเยอะ
อันนี้เดี๋ยวป่ะอันนี้อันนี้
ไม่ตามไม่ต้องใส่
เสร็จแล้วโอเคโอเคอ่ะชิมของที่ทำมาใหม่กันแล้วกัน
อ่าได้เพราะของที่ทำใหม่มันยังสดสดอยู่
เอ้ยเหี้ยมันเละนะ
ไม่เละดูดีดูดี
วิธีการกินก็คือจิ้มกับน้ำตาลผสมงาจิ้มเยอะจิ้มน้อยตามความความชอบชอบหวานจิ้มเยอะ
งา ความชอบ อืม
ชิมนะ
อืม
อืม
โอ้ย
เฮียอร่อยวะ
อืม
ไอ้เฮียไม่ได้อวยนะอร่อยวะ
โอ้โหพอใส่ผงชูรสแล้วแม่งเยี่ยมเลยอ่ะ
ใส่เลยเหรอใส่เกลือไหมเหรอ
มามา
อ่าจิ้มของตัวเองก่อน
หาไม่เจอเลยอ่ะ
หาไม่เจอไหนมันมันต้องกินยังไงอ่ะของตัวเองมันเละขนาดไหน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยก็เหมือนกัน คือรสชาติเหมือนกัน
โอ้เหมือนกันทุกคนเฮ้ยอร่อยครับทุกคนห้าคะแนนเลย
ผมให้คะแนนทั้งคู่แล้วกัน
อันไหนก่อน
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยนะ
หรือว่ามึงจะให้คะแนนแยก
ผมได้หมดเลย
เพราะว่ากูรู้สึกว่าเหมือนกัน
เหมือนกันจริงๆเอาเหมือนกันผมให้คะแนนไปเลยดีกว่า
ใช่
นะครับหนึ่งสองสามสิบคะแน
หนึ่งสองสาม เก้า
น คือแป้งมันนุ่ม
อืม
แล้วก็มีความหนึบหนึบนะ
ใช่
มะพร้าวหอม
อืม
แล้วมีเกลือเค็มเค็มเค็ม
อืมคือความอร่อยมันมันกลมกล่อมกลมกล่อมเลยอร่อยเลย
อืม
แต่ผมติแค่ว่ามันเละไปหน่อย
ส่วน ใช่ส่วนน้ำตาลอ่ะจริงเราเลือกได้นะน้ำตาลสมมติใครชอบแบบน้ำตาลที่เป็นคาราเมลหน่อยก็ได้
อืม อืม
หูดีนะคิดว่าถ้าเป็นน้ำตาลมะพร้าวหอมหอมเลยจริงๆโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกด
อืมหอม ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ่งกล่องแก้วนะฮะ
ใช่ผม
กับรายการทำมาหาแดกนะครับไม่รู้คอมเมนต์ว่าอะไรก็คอมเมนต์ว่าสองสี่แปดสองห้าสิบครับ
สองสี่แปดอ๋อไอ้เหี้ยสูตรคูณ เดี๋ยวรอดูเมนูต่อไปนะครับ
ครับ
พรีเมียมแน่นอน
ครับว่าจะเป็นอะไรนะครับฝากด้วยครับกับรายการทำมาหาแดกครับสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บุยบุย